ไปส่งคอมเมนต์ก่อน เอาไปไปรับคอนเทนต์กัน
ไปให้พี่เทนไปคนเดียวเดี๋ยวจมน้ำปล่อย
แล้วลง เออเออ เออ ไปกู้ภัยคอนเทนต์เออ ได้ละ เดี๋ยว อ๋อ ไข่เอเลี่ยน ไข่เอเลี่ยน มาเร็ว อ่า
แม่ไหนละ
แม่กับคอมิก ไม่กล้ามา อะไรแล้วเนี่ย
ไม่เจอในยูทูบแบบนี้ไง
อ่า เฮ้ย เผลอไปเดียวแล้วอาจไปสิบนาทีแล้วอดีตไข่เอเลี่ยนอีกแล้ว ว่า เกาะรั่วบอลนะ เออ อ๋อ อ่า ฮะ โอ้ย ควันเต็มเลยมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
หมอก ว้า โอ้ประตูมิติ
เนเธอร์
เออ ประตูมิติอะไรนะ
ประตูมิติเอนเทอร์
อ๋อ Enter Nether เหรอ
เนเธอร์
อ๋อมองไม่เห็นเลย โอ้พระเจ้า
มัน เลี้ยวซ้ายหรือขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปไหน
เลี้ยวซ้ายตรงนู้นทางซ้าย
มา เกาะบอลไหม
จระเข้จระเข้
เออใช่จระเข้ จระเข้อ๋อ มีคนโดนโจมตีแล้วเรือคว่ำแล้วนั่น มา
ใคร
ดู ไป โอเคเดี๋ยวเราไปรับแม่กับคอมิกกัน เย้ โอ้ใช้เวลาเป็นสิบนาทีเหมือนกันนะเนี่ย เราวนมาถึงจุดเริ่มต้นของเราแล้วคุณเน้นเย้ ถึง เกาะเปล่า
ได้แล้ว
นี่ เย้ เราถึงจุดเริ่มต้นของเราแล้วตรงนี้ นั่นไง ที่ที่เรามา โอ้โห มาเด่น
ฮะ
น้ำเย็นเนี่ยปากม่วงแล้วเร็ว ต้องรีบขึ้นไปเช็ดตัวแล้วเร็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 ว
แล้ว
ดูปาก ปากม่วงเลย แช่น้ำเย็นนานไปละมือเหี่ยวละมา ไปเอาผ้าเช็ดหน่อย โอ้ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย